นี่จุดแตกในการขายรถครับ ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างนะครับ จะเอาสะอาดไปไหนเนี่ย
ให้ลูกค้าเอาดีกว่า
<laughs>
พอแล้วอ่ะพอแล้ว
ฉีดฉีดกระบะหน่อยพี่ มามา เป็นไงบ้างครับเซลอาร์ต
ยอดเลยครับวันนี้ มามาข้างในพวกพวก ทำเพื่อลูกค้าทุกอย่างครับผม ไม่มีใครล้างล้างเองครับ
ออกเด้อออกเด้อ เอาเอาลาบัดเนี่ย เอาฝากโปรโมชั่นหน่อยพี่
ก็โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ไป จอง
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
แลกส่วนลด
แลกส่วนลด
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนนะครับผมอ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ข้อความเข้ามาเลยนะครับหรือไม่ก็โทรเบอร์นะครับผมเต้ยครับผม
ครับ ศูนย์แปด ศูนย์แปดสี่อะไร
เบอร์เต้ยเอ่อศูนย์แปดสี่ห้าสามเจ็ดห้าสี่สี่นะครับ
ครับศูนย์แปดห้า
หรือเป็นเบอร์
ศูนย์แปดห้าห้าแปดเก้าเก้าหกแปดสอง
นะครับใช่แล้วก็เราจะมีบริการ ดีๆอย่างนี้ให้กับทุกระดับทุกชนชั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น
เออเราไม่แบ่งนะเราไม่แบ่ง
ไม่ว่าคุณจะเป็นข้าราชการพนักงานรัฐหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับเราก็จะบริการ
เกษตรกรเราก็บริการดี
ระดับเดียวกันนะครับผมใช่
แน่นอนนะครับอ่ะไปแล้วบ๊ายบายก่อน
ก็ขอฝากสามเหลี่ยมครับก็ขอฝากสามเหลี่ยมออโต้ไว้นะครับรถสวยๆรถดีๆนะครับรถถูกๆมีเยอะแยะเลยนะก็เข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปส่งรถลูกค้าไม่ทันนะครับผม
ครับ
ลูกค้ามาจากกรุงเทพเลยนะครับคันนี้
เออขับลูกค้าจะขับกลับกรุงเทพนะนี่
มารอตั้งแต่ ใช่ครับลูกค้ามารอตั้งแต่ตีห้า
เออ
ไม่รู้เลยครับว่าสภาพรถเป็นยังไงมาถึงปุ๊บโอเค
ซื้อเลย
จัดส่งเรียบร้อยวางเงินเรียบร้อยจบเรื่องเอกสารครบภายในสิบนาที เอารถไปได้เลยครับแต่ว่าติดอยู่ตรงเดียว <laughs> ยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ล้างก็ต้องมาล้างให้อย่างเงี้ยนะครับผม
ครับผม
โอเคครับ
แล้วก็ขอบคุณครับสำหรับความไว้วางใจสำหรับลูกค้านะครับที่ไว้ที่ไว้ใจในบริการของเรานะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็